ระมณิยายาปาริตัง
การพระคุณเจ้า ท่านนายกท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านพี่น้องประชาชนชาวรือเสาะที่เคารพรักทุกท่านวันนี้เป็นวันแรกของ ปีศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่ง ทุกท่านที่มาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรในวันนี้คงได้รับพรจากพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วผมถือว่าเป็นพร ที่สมบูรณ์และก็ถ้าหากว่าเราได้ประพฤติปฏิบัติตามที่ พระคุณเจ้าได้กรุณา ให้พรไว้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับชีวิตและครอบครัว และก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ในวันนี้ซึ่งเพิ่งเปลี่ยนศักราชวันแรกในวันนี้ผมก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือทั้งหลาย พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงโปรด อภิบาลคุ้มครองให้พี่น้องประชาชนชาวรือเสาะ ทุกท่านได้มีความสุขมีความเจริญ ทั้งหน้าที่การงานชีวิตส่วนตัวและก็ขอให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและภัยอันตรายทั้งปวง และขอให้ทุกท่าน ได้ โชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อย
นมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านนายอำเภอรือเสาะและครอบครัวที่เคารพยิ่ง ขอสวัสดีปีใหม่ พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาร่วมในการทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ครับ กับผมนายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่มนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆภาคีเครือข่ายที่ได้เดินทางมาร่วมในกิจกรรมวันนี้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาก็คงนำเรียนเข้าสู่สิ่งที่ดีๆว่า อำเภอรือเสาะของเรามีผู้นำที่ดีนะครับ ท่านนายอำเภอวรเชษฐ์ พรหมโอภาส ท่านก็ได้นำพาสู่เมืองรือเสาะนะครับ จนท่านได้รับนายอำเภอแหวนเพชร ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของประเทศนะครับหนึ่งเดียวของภาคใต้ ที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจ นำเมืองรือเสาะนะครับ ให้มีแนวทางของการดำเนินงานด้านต่างๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่าน
ขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับผม
ไม่ใช่ผบชกนะครับผมตัวแทนนะครับร้อยโทธวัฒน์สินพิจารณานะครับ หัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่สามสิบนะครับก็ ในฐานะตัวแทนของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่สามสิบนะครับท่านพันโทเอกพลเรียกนอกนะครับท่านติดภารกิจนะครับก็ได้มอบหมายผมเป็นตัวแทนก็ ในโอกาสนี้ ในช่วงขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็ ขอให้นะครับพี่น้องชาวอำเภอรือเสาะนะครับทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ
ได้รับบุญกันไปอย่างทั่วก็ยังนะคะ ต้องค่ะเป็นของของจะมาทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ว่าจะได้ทำบุญวัดใดนะคะเราจะเวียนกันที่จะหยิบกันไปได้เลยนะคะเป็นสิ่งดีๆที่เตรียมเอาไว้ให้อาจจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็ถือว่าความ
ตัวแดงไม่ปื้อ ตายไปเลย
ร่วมกันได้นะคะในช่วยกันแล้วนะคะระหว่างที่ช่วย